นับตั้งแต่ พ่อพมราชได้ให้เสนาอามาตย์จับตาเบิงอาการของคำนาง ได้7 เดือนผ่านไป8 เดือน9 เดือนผ่านมา สาวคำนางประสูติลูกออกมาเป็นลูกผู้ชาย เจ้าพ่อพมราชจึงให้โหนเมืองขนานนามว่าท้าวเจตพล บัดนี้เชิญพบกับพระเอกน้อยของเฮา ไอ้นุ่มหน้ายกแห่งเมืองเขาวง รับบทเป็น ท้าวเจตพลขอเชิญมวลมวลจากซุปเปอร์มหากาฬเลยล่ะครับ
เอา มึงอยู่โน่ว่ามึงเมื่อป้าเมื่อละ ว่าบักบุญสู้มึงมาสอบไม่เด้อมื้อนี้เขาว่า โอ้ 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 บุญเอ้ยบุญกฐินบุญดอกผา ขันบ่หาแนวงันบุญนั้นกะบ่มวน ละมูเอ้ยมูมูเขาเที่ยวมาชวนไปฟังลำเฮ้ยวัดไก่ไปเห็นนางเอกแล้ว หัวใจแป้ว บ่อยากนอนอ่อนสอน นาง ลันนา ลันนา มาบัดนี้สโลแกนรับใส่บ่ได้ย่างนำเขาบ่ได้เอาแนวไผ่แหลกสองหัวหมอลำ เรือ นอคุณแม่ไปนั่นนอไปปานคนตาเสียงลายเอียงบ่เข้าหมูแสดงเพื่อคนดูสิบ่เห็นว่าซ้ำกันฟังแล้ว บ่เบื่อก่อน นอแม่นอแนวป่าใหญ่มันขึ้นบอนต้องหาแจงมันสงัดแนวว่าหมอลำขัดออกเถื่อได้โอ้ ยให้มัน กุม แฟนแฟนเอ้ยคุ้มแต่เสียงบ่มองข้างคนฟังบ่เหลียวเบิ่งในองค์การบันเทิงบ่แม่นของเฮ็ดเล่นต้องหวังเน้น เรื่องแสดง นอนางนอแนวเป็นสาวบ่ใส่หอแบงบ่จักแต่งบุคลิกตั้งแต่ฝูงงัวควายยังอาศัยคอคิกยอมเสือกเข้าเป็นทรงเอ ละตักสมานาเขตั้งแต่สัพพันอยู่เจ้าอาศัยพรหมจรรย์หอเพิ่นบ่ได้ตั้งก่อแต่สังขารคลาทอนังแสดงกว่า หา นอคุณแม่เป็นหมอลำบ่ได้อยู่ลาลาต้องวิ่งแล่นจนหัวหมุนสัพพคุณสิเดียพ่อ อีพ่อ จนหัว ตั้ง บรรดาแฟนมาฟังเพิ่นก็หวังความหูบ่มาคอยให้เสียเป่า สิมาลำแต่ก่อนเก่าพากัน ห้องตั้งแต่ฟ้า ศรัทธา จาง เพิ่นละเบิ่งหูละเด้อแฟน ละนาม 10 นิ้วของข้าพเจ้า น้อยๆขอกราบคารวะมิตรหมอแขกแฟนหมอลำ ผู้ขาก็มีนามว่าท้าวเจตพล ก็ พ่อใหญ่ก็ชื่อว่าพมราช แม่ใหญ่ก็ชื่อว่าปัตตานีเนาะ ส่วนแม่ของเจตพลก็มีนามว่าสาวคำนาง โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนับตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาก 8-9 เดือนแล้ว ยังบ่เคยเห็นหน้าตาพอจักเถื่อ จักบ่พอเป็นหน้าตาจังไหน ท่านถามพ่อใหญ่ก็มีแต่บ่บอก ถามในคำนั่งก็เดี๋ยวว่า เดี๋ยวลูกหู้เองหรอกว่าสั่น โอ้ย ท่านบ่บอกกับบ่หู้แหละเนาะ อีหู้ได้จังไหน อ่ะ ผมก็ต้องไปตามเรื่องตามเล่าของผมสักกันหรอก อายเยอะหรอกว่าอายงูล่อว่าบ่มีพอ <coughs> สร้างมันเถอะเนาะ ลามาบัดนี้คุณพ่อ ผู้ลังคนมักเสียงเพลงนอเสียงร้องฟังเสียงกลองนอเสียงปี ลามาเทื่อนี้ในนิทานเรื่องนี้เคยออกวิทยุแต่ละครั้ง จนหัวหน้าปวดสมอง ลาซ้อมมังเด้อพี่รองภูมิพวงปวงสนามมีวัดว่าอารามสิบ่มีทรงสั่ง ขอบคนเลยลืมถิ่มบ่หัวซาคือกี้ก่อนเมาน้ำหนังละครหรือละวงแบบโป มาโชหลัง อย่างวาย ลามาเทื่อนี้เมาน้ำแต่นอไฟลายเลยถิ่มบอนทั้งกุศลวนแต่เสียเงินทองปองสิไปดอกทั้งลาย ละอย่างตัวผมหมอบุญชูตัวประกาศนอฟังเนี่ยพวกบรรดาแฟนแฟนโปรดจดจำไว้ แน่ ลามาบัดนี้นอคุณพ่อ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลานอกจากนั้นมีไอพีนอโตเด็ดสมทวินใจ เพชรยอดนักลำ ประจำ ค่าย ละไหลเข้ามาห่วมตองมีแต่เพชรเสียงทองบ่ได้ปลอมดอกยอม แต่ง นอคุณแม่พวกบรรดาแฟนแฟนวงซุปเปอร์นอลูกทุ่งกำลังลุง ส่งกระจาย ลาบอได้มีตัวปลอมขอยืมเขามาเขาอัดลมขายเสื้อถือสัจจายึดมันตามที่ได้ กันเรา มา ลาสมปล่อยเด้อแม่ขันว่าเป็นบอนบ้านสถานทินดินเขาวงรอศรัทธานอไปหา ว่าประจำ สิลำจาง ลาเป็นจังไดนอทานการลำดีแน่บอ ละเชิญไปนอติดต่อเชิญไปหานอแวบาน ให้ไปเยี่ยม แม่ แม่ยามเด้อยาย ลันนา
เป่าเป่าเป่าก็ต้องเลี้ยวเบิ่งดอกไม่ได้ไหมแต่งามอยู่แล้วล่ะ แม่นบ่แม่ อันนี้ล่ะคุณยาย และนาฬิกามันหมุนกี่ตามเวลาได้สี่บง พระจันทร์ลงละขอบฟ้า มีทางก่อนหอดวันจันทร์ ไกลละเด้อ ไกลประแดกสิแตกบ้าง หลานใจเกิดมาจน เอกพลสิมาถาม อีพ่อผมอยู่ใส่แท้ ลาเฮาเสียกับแก้วไปน้อมาเป็นพ่อคุณยายเอ๋ย อีพ่อพงมาลาดเจ้าหลานเคยเบา พ่อใหญ่กู หลานเกิดมา พอเคยเอิ้นแต่พ่อตู่17 ขวบปีปลาย มาสงสารหลานใจ ได้ใหญ่มาพอเพียง นี้ ปัตตานีสังขาไปตั้งใจลุกจากบอน แสนสมแม่อาทรคือสิเจ็บปวดเล่า ลูกสาวลา คอยนั่งซึม เงาซึมซึมโอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยลานา โอ้ยคำนางลูกไปใส่ละลูก
แม่จ๋า
ป้า บักลา ว่าแม่นบักลากันแม่นบักผัวตัวนี้โอ้ยกับปั้นฟาดเอาซะเป็นหยังวะ
ห้วยค่อยดีใจดิ ดีใจได้หลานบ่ได้พอมันก็ยาดอก
เบิ่งดูอีแม่ตั้งแต่กี้สิขาลูกสาว บาดเห็นหลานและหนามือเป็นหลังมือผัวข่อยยังเป็นตาสร้างค่ะ
ว้าย อันลูกสาวข่อยกับแพงบักหำข่อยกับแพง
ปวดปวดว่ามือฟาดเอาจักบาทสองบาทอยู่เป็นตาสร้างค่ะ
จักหน่อยมันก็มาหาข่อยดอก
แม่จ๋า
จ้า
เดี๋ยวนี้ลูกใหญ่แล้วจักสิคิดแนวไหน อย่าลูกถามความจริงบอนสิจนความเบาขั้นสิตัวไปหน้าหาความจริงเผยออกขั้นสิบอกเบาเท้าจ้าไปแด่เป็นพอบาคำนั่งรถจนใจแต่เด้แม่
แม่กับบ่โอ้ยความสิเว้าลูกหลาเอ้ยเฮ็ดจังไหน
ดีตั้งแต่พ่อนั่นเราบอก เราหักบันแตงแพ่งบันตานั่น
แม่น่ะตัวหน้ามือเป็นหลังมือพอมึง
เราบ่เห็นคือเราว่าแต่ที่แรก
แม่น่ะตัวลูกหลา
พอดีใจครับได้ลูก พอได้หลาน
ดีใจบ่พ่อ
พอได้หลานพอดีใจครับ
ใส่แหละใส่ละหลานเฮาไปใส่ละเท่า
ห้วยมันไปเล่นคือนั่นมาก มันว่าพ่อใหญ่ไปเล่นคนเด้อเพิ่นว่าขอเงินแน่เพิ่นว่าขอเงินไปซื้อขนมเพิ่นว่า
เจตพล มาหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่ลูกหลานเจตพล
มามามาบักลามาหาพ่อใหญ่ ว้ายเปล่า ก็เห็นหลานมา
อ้วนอ้วน หน้ามือเป็นหลังมือ
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องบ่แม่นพอเด้
โพดมันคักซะ
เจตพลอยากได้พอ อันนี้บ่แม่นพอเนาะ นี่ก็ยังว่าเป็นพ่อใหญ่ โอ้ยบ่แม่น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 แต่บ่ตัว
เล่าให้ลูกฟังกันในหลา
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
เอาเจตพล มาย่ำไหนกะ สงสัยแต่เรื่องเดียวๆนี่บ่รู้ โอ้ก็อยากอายว่าดิ
แม่คำนั่ง พอเจตพลอยู่ใส่
ขอโทษด้วยค่ะ
บ่มีพอน้ำเขาวะลูกอยากอายคนเด้ ไปเรียนก็มีแต่ว่าบ่มีพอเนาะ อยากอายหมู่อยากอายพวกเขา
ลามาบัดนี้พอยังมีใจของคงคอยอยากกูเรื่อง หลานเกิดมา ใส่พ่อน้อยใหญ่เลียง ยังคือ แค้นอยู่บ่เศร้า
หรือพ่อตายแล้วบ่หือ
เจตพลเลยเจ้าคิดเบิ่งนี้ ตั้งแต่พ่อยังเจ้า ตั้งไม่ใหญ่นกคงมายังมามีปัญญา หูเรื่องราวให้เขาแจ้ง
แม่นบ่
กับทั้งมารดาไทยแม่คำนางผู้เอาต่อ ยังบอกว่าพ่อผู้ที่บังเกิดเก่า ของทาง นั้นแม่นไผ
มันแม่นบ่พ่อใหญ่
คือว่าป้าแม่ไทยแน่นอนอยู่เดียวได้
แม่นบ่ล่ะ กำลังเว้าอีหลีบ่หือ
บอกเคยมีใจใหญ่มาวนเตียงเฮียงสัน บอกเคยนอนน้ำสู้ ผัว สู้สัมจากเถือ นอนผู้เดียวอยู่แล้ว บอกเคยได้ว่าแต่งดอก มือบ่เว้น แม่ได้พ่ออยากควงเกิดท้องปองมา3 เดือน เวลาเกินไกลมา
สิเป็นไปได้เนาะบัดนี้เนาะ
ประสูติกุ มารหน่อย
อยู่ซื่อๆก็มีท้อง
นี่ก็คือว่าเท้าเจตพลลูกของแม่ คำเอ่ยคำนับตั้งแต่นู้นเมื่อนี้ อย่าถามคน แม่ละเรื่องราว อย่าถามคน แม่ละเรื่องราว
ถามเลยนะเจตพลอยากได้พอไหม
โอ้ โอ้
มีพอน้ำเขามีแต่เขาเว้าล่อ
ละนา
ไปใส่กับมูเขาก็หยอกล้ออยู่ตลอด
เจตพลลูกหลาน มาหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ย่ามใดก็อย่าบอกตั้งแต่ก้มเก่าก้มหลังหลายคำแพงอีเม
อ้าว เจตพลอยากได้พอเนาะก็ยังว่า
เจ้าน่ะรู้จักบ่ว่าเจ้าน่ะมาเกิดกับแม่โดยความบังเอิญตัว ขั้นสิมาถามเรื่องจังซีนะ
เจตพลว่าอยากเสียปานใดดอก
แม่คำนั่งบ่จักความสิเว้านำดอก แม่จ๋าคำนั่งบ่ฮู้จักความสิเว้านำดอกเด้อ
โอ้จะสิเฮ็ดยังไงเนาะลูกเนาะ
นั่นนั่นนั่นพ่อใหญ่เว้าแล้ว
ลามาบัดนี้เจตพล บ่าวเท่าได้หูข้าวพอเดียงเดียงพระบิดาผู้นอนเฮียงพอผมบ่มีบ่
แม่ใหญ่พ่อใหญ่กับบ่เห็น
หรือพอนี้ไก่ข้างแม่คำนางสั่นบ่ ใหญ่ หนอพอนอหรือเราไปเที่ยวข้ากันตายแล้ว บ่เต่าคืน ขันทำไม่ยายได้เราก็ให้สะอื้นเว้าพื้นพอทั้งผมหรือบิดาของผมลมลงกันจมพื้น หรือพอลงเหือนกล่าวสั่งเมียหลวงคันปากปอย หนอพอนอหรือเราเอากันแม่น้อย อยู่ทั้งกำ แต่ฟังโคง เริ่มแล้วบ่ เริ่มโกดวงพงเสือเราเมียไปไทยเปิ้นเวิน มีเงินหมื่นมาทดแทน มีเงินแสนมาอ่อยลอ บอกเกินแล้ว เอ พอผม บอกเกินแล้ว เอพอ เคยคน ไทย ลันนา ลันนา
โอ้ยเท่าเว้ย
เว้าสู่ลูกสู่หลานฟังตีบาดนี
ทุกเทื่อเรื่องก็ยังได้ขายของ
แต่พ้นแหน่เป็นยังก็ได้
ทุกเทื่อสองก็ยังได้ขายผ้า ทุกเทื่อสี่เทื่อหาไปค้ากันยังรวยหลานเฮาหลงที่จังได้ถามหาพ่อหาพ่อโอ้ยข่อยลุงหูงัง
เนี่ยบอกมาบอกมา
เอา
จะขี่ใช่จงไปตาเขาเองดิ
เฮาก็ยังบอกท่าสีไปตีของลองเปล่าเลยเด้เท่า เฮาก็ยังบอกท่าสีไปตีของลองเปล่าเด้
มันแม่นแม่กำนังว่าอยู่บ่พ่อใหญ่
ก็เอ็ดเจ็ดหัวเมืองนั่นเด้
เราว่าเราท้องผู้เดียวมันแม่นอยู่บ่พ่อใหญ่
โอ้ยกระยาตัวบักลาอย่าไป
กะยาถอลูก
จ้า
บานั้นจะ
แม่เจ้า
ว่าจังได
อันบ่ได้
จะพ้นไปเล่นน้ำมูน้ำพวกเขาเว้าเขา ด่าว่าบ่มีพอเด้เสียเนี่ย
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่นะ
บ่ยากบ่ยาก
เป็นแต่อยากอายคนแต่ว่า
บอก ท่าสีสนมท่าสีน่ะไปตีของลองเปล่าแล้ว
หรือว่าพ่อ ตายแล้วบ่พ่อใหญ่
ยัง
ยัง
อยู่ติ
เดี๋ยว
อย่าว่าตัวเจตพลเด้
อัน พ่อให้ท้าสีไปตีข้องลองเปล่าคนร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองให้มาให้บักลาดีเลือกเอาพอ
บักลาเลือกเอาบาทนี่
ปืนเด้ปืนเด้บัดนี้ละเจตพลได้พอเนาะ
บัดนี้บัดบักลาสิได้พอ
โอ้ยปืนเด้ปืนแห้งเด้กันว่า สิได้พอแล้วกันว่าจังซั่น
ที่ได้พอ นี่ อันเขาว่ามื้ออื่นนี่ คนร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองสิมา บักหล่าสิได้พอ
โอ้
หาเอาผู้ หาเอา
เออ หาเอาผู้งามๆ เด้อลูก
แม่น แม่น
อย่าเอาผู้ขี้ร้ายเด้อ
เร็วๆ เด้อพ่อใหญ่เด้อ เร็วๆ เด้อ เจ็ดตะ
พ่อ